วันนี้มาที่ชุมชนหนึ่งนะครับ ที่จังหวะดี ก็คือทำเลที่ตั้งเนี่ยเป็นที่ต้องการ เพราะว่ามีวัดแล้วก็มีโรงเรียน และวัดกับโรงเรียนเป็นของคู่กันอยู่แล้ว ถูกไหมฮะ ในอดีตที่ผ่านมานะ ซึ่งโรงเรียนนั้นเมื่อก่อนอยู่ในวัด นะแล้วพระเป็นผู้สอนนะ แต่ตอนนี้แยกมาก็ยังอยู่ใกล้ๆกันอยู่หรือทุกวันนี้ก็ พูดง่ายแล้วก็เห็นแล้ว โรงเรียนวัดกันมันคู่ของของคู่กันอยู่แล้วเพราะนั้น ตรงนี้เหมาะแล้วก็มีสะพานข้ามนะ ชุมชนอย่างเงี้ยนะฮะ เอาละ เราก็จะ เชิญชวนประชาชนทั้งหมดมาข้ามสะพานเนี้ยออกจากยุคเก่าสมมติว่าฝั่งที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นโลกยุคเก่าเราจะไปโลกยุคใหม่ ที่มีวัด แล้วก็โรงเรียน ซึ่งจะทำหน้าที่อบรม อบรมเพื่ออัปเดตประชาชน อัปเดตประชาชนคนไทยเป็น Sodabaan_Tippatai กันทั้งประเทศ เพื่อไปเป็นผู้ปกครองตนเองนั่นเองนะในยุค เอ ไอ เป็นผู้ปกครองตนเอง ไม่ต้องมารอรัฐบงรัฐบาลไม่ต้องรอพรรคการมงการเมือง ไม่ต้องอยู่ในน้ำเน่า การเมืองประเทศไทยการปกครองประเทศไทย ซึ่งมันเน่าสนิท มันเน่าสนิทนะ มันจบยุคได้แล้วนะ ดังนั้น งานของผมงานนักอนาคตศาสตร์ซึ่งประกาศเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุด อ่าก้าวหน้ากว่า กว่ารัฐบาลอ้าวอย่างนี้เลยนะ ถ้าพูดว่าก้าวหน้ากว่ารัฐบาล สื่อก็จะเพ่งเล็งหรือไม่รัฐบาลก็ก็จะถูกรัฐบาลเพ่งเล็งเออ ถูก <laughs> เอาเป็นว่าไม่ไม่ เอาเป็นว่าพูดก้าวหน้าสูงสุดแล้วกัน เมื่อกี้เผลอไปนะ <laughs> เผลอไปพูดว่า ไม่อยากไปข้องแวะกับรัฐบาลรัฐบาลนะเพราะว่าปล่อยเขา ทำการเมืองน้ำเน่าไป เพราะประเทศไทยมันเล่นการเมืองน้ำเน่ากันสืบกันมาถึงเก้าสิบสองปีก็ให้เล่นการเมืองน้ำเน่ากันต่อไปรัฐบาลก็ทำงานของรัฐบาลไปนั่นแหละครับ แต่คราวนี้ประชาชนเนี่ย จะทำการเมืองโลก ด้วยตัวของประชาชนเอง ไม่เกี่ยวกับรัฐบาล ไม่เกี่ยวรัฐธรรมนูญประชาชนทำภายในบ้านของตัวเองนะฮะ ทำภายในบ้านของตัวเองเนี่ย บ้านชี้ตรงไหนเดียวตรงนี้ก็บ้านนี่ นี่ก็มีบ้านคนแถวเนี้ย นะฮะ บ้านประชาชนเมื่อก่อนเราก็อยู่ในคลองอยู่ใช้คลองเดินเดินทางกันนะแต่พอยุคนี้มีถนน คราวนี้ผมมาประกาศยุบประเทศไทย เนี่ยยุบประเทศไทยนะครับ เป็นเรื่องของประชาชนนะ ประชาชนจะยุบประเทศไทย เพราะประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจธิปไตย เป็นเจ้าของอำนาจธิปไตยหมายความว่า เดี๋ยวนะครับให้รถไปเสียงมันดัง หมายความว่าประชาชนเนี่ยถืออำนาจสามดุลเป็นอำนาจของรเจ็ดที่ให้มา ซึ่งเรื่องดุลอำนาจเนี่ย คนไทยไม่เข้าใจ คนไทยจะเข้าใจอยู่แต่ว่าพรรคไหนได้เสียงข้างมาก แล้วก็สมยอมเขาสยบยอมเขา หรือใครเป็นรัฐบาลก็สยบยอมเขา แล้วก็นั่งดูเขาเล่นการเมืองน้ำเน่ากันเนี่ยคนไทยเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นต่อไปนี้คนไทยต้องรู้จักอำนาจสามดุลได้แล้วเลิกเลิกรู้จักคะแนนเสียงข้างมาก เพราะเราหลงทิศหลงทางกันอยู่โดยใช้เสียงคะแนนเสียงข้างมากเป็นเกณฑ์ใครได้เสียงเยอะอ่ายกประเทศให้เขาไปมันเป็นอย่างนั้น แต่ต่อไปเนี่ยท่านจะต้องเรียนรู้อำนาจสามดุล ซึ่งอำนาจสามดุลเนี่ย มันเป็นอำนาจของท่านอยู่แล้ว แต่ท่านไม่รู้วิธีใช้ เพราะไม่ได้เป็นผู้บรรลุการใช้อำนาจธิปไตยของรเจ็ด ซึ่งรเจ็ดให้มาเก้าสิบปีไม่บรรลุกันเลยใช้อำนาจเป็นไม่รู้จัก ถูกแต่ รัฐธรรมนูญหลอกมาเสียงข้างมากได้เสียงมากไปจัดตั้งรัฐบาลรัฐบาลอะไรเงี้ย เราก็เข้าใจกันอย่างนี้ตามที่สื่อ สื่อป้อนนะ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องหลักที่ผมนำมาเสนอเนี่ยท่านยังไม่เคยได้ยินไม่เคยได้เจอสื่อก็ไม่นำเสนอเพราะสื่อก็ไม่เข้าใจนะ สื่อก็ไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องนะ ไม่ใช่ว่าสื่อรู้เรื่องนะครับ สื่อไม่รู้เรื่องก็จึงถึงถูกซื้อถูกแบ่งข้างแบ่งฝ่ายอยู่เนี้ย สื่อไม่รู้เรื่องจริงๆประชาชนจงรู้ไว้ด้วยสื่อจึงต้องทำไมต้องไปเรียกอาจารย์ทั้งหลายมหาลัยทั้งหลายมาช่วยอธิบายหน่อยปรากฏการณ์นี่คืออะไร ทีนี้ชาวบ้านทั้งหลายเห็นว่าจงอาจารย์มาพูดก็เชื่อจงอาจารย์เพราะสื่อยังเชื่อเลยเพราะชาวบ้านก็ต้องเชื่อตามสื่อ เข้าใจไหม แต่ผมบอกทั้งอาจารย์อาจารย์มหาลัยทั้งหลายเนี่ยมีความรู้แค่สามสลึงไม่เต็มไม่เต็มบาทขาดอยู่หนึ่งสลึงซึ่งหนึ่งสลึงเนี่ยอยู่ที่นี่อยู่ที่ผมเนี่ยแหละชาวบ้านเนี่ย แล้วผมประโยคเนี่ยมันจะเกิดอาการหมั่นไส้กันทั้งประเทศ ผมเข้าใจ นะจงจำไว้ ผมเป็นคนผ่าเรามันมีแค่ไม่ถึงมีน้อยมากนะ ทีนี้การพูดถึงอำนาจสามดุลเนี่ย มันต้องพูดนะสามดุลนะมันจึงจะรู้เรื่องกันถ้าไปพูดคะแนนเสียงไม่รู้เรื่องครับท่านหลงทางหลงทิศกันอยู่ทุกวันเนี่ยสื่อก็หลงพาประชาชนหลงเหมือนกัน ไปถามอาจารย์ก็ไม่รู้เรื่องอาจารย์อาจารย์เนี่ยเขาไม่มีหน้าที่แก้ปัญหาประเทศนะครับประชาชนต้องรู้กฎข้อนี้ อันนี้คือกฎเลย อาจงอาจารย์มหาลัยเรียนนอกมานอกมาสูงแค่ไหนก็ไม่มีหน้าที่ไม่มีหน้าที่นะเขามีหน้าที่หน้าที่ของเขาคือหรือฟังก์ชันของเขานี่มีหน้าที่อธิบายปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นในโลกใบนี้ ปรากฏการณ์ แต่ไม่มีหน้าที่พาประเทศออกจากวงจรอุบาท และสร้างประเทศใหม่ตามลิขิตของประเทศต้องเป็นชาติมหาอำนาจเขาไม่มีหน้าที่สร้างชาติมหาอำนาจครับ เขาไม่มีหน้าที่ แต่ผมเนี่ยมีหน้าที่เข้าใจไหมผมเป็นนักอนาคตศาสตร์ มีหน้าที่ ทำตามลิขิตประเทศ ต้องเป็นชาติมหาอำนาจแต่นั้นเส้นทางของผมวิธีอธิบายของผมจะไม่เหมือนกับพวกสื่อไม่เหมือนอาจารย์อาจารย์มหาลัยทั้งหลายมันแตกต่างกันสิ้นเชิงและเป็นการพูดของผมเป็นการพูดที่ตรงจุดที่สุด ตรงจุดที่สุดพูดถึงอำนาจสามดุลเลยไม่พูดอำนาจเสียงข้างมากใครได้เสียงเยอะไปเป็นรัฐบาลไม่ใช่ไอ้นั่นคือภาพลวงตาของประชาชน อำนาจสามดุลอยู่ที่ไหนอยู่ที่บัตรประชาชนของท่าน แล้วท่านได้ใช้ไหมไม่เคย เห็นไหม อยู่ในกระเป๋าแท้ๆอยู่ใกล้ตัวแท้ๆไม่เคยได้ใช้เลยสักครั้งก็ไม่เคยใช้ แล้วเวลาใช้ก็เข้าใจว่าตัวเองไปใช้อำนาจอธิปไตยโดยเข้าคูหาเลือกตั้งผมก็บอกไม่รู้กี่ครั้งว่าการเข้าคูหาเลือกตั้งมันมันไม่ใช่คำตอบประเทศไทยแล้วก็ท่านไม่ได้ไปออกคำสั่งเลยท่านแค่ไปเลือกลูกน้องจนที่สุดให้มันมีเก้าอี้นั่งในรัฐสภาแค่นั้นเอง แค่ให้เลือกเก้าอี้เขานั่งท่านภูมิใจนักเหรอ <laughs> เลือกเก้าอี้เขานั่งแล้วเวลาเขานั่งเขาไม่ได้ยกมือเป็นประโยชน์ประชาชนเขายกมือเป็นประโยชน์ต่อเจ้าของพรรค ถ้าไม่ยกมือให้เจ้าของพรรคเขาก็ถูกขับออกคุณเห็นความพิกลพิการของรัฐธรรมนูญไหม คุณเห็นไหม ถ้าเขายกมือให้มันขัดกับเจ้าของพรรคเจ้าของพรรคขับก็ออกอะถ้าทั้งเป็นประโยชน์ต่อประชาชน แล้วก็ทั้งที่ท่านไปเลือกเขาแต่เขาไม่ยอมยกมือท่านยกมือพรรค ท่านเห็นความพิกลพิการของไอ้กฎหมายพรรคการเมืองไหม นั่นแหละ คุณอย่าได้เก็บมันเอาไว้อย่ารักษาไว้อย่าสืบต่อคุณมีหน้าที่ทิ้งอย่างเดียวเข้าใจยัง คุณอย่าไปสนใจไอ้พวก ไอ้การเมืองประเทศที่เป็นอยู่เนี่ยคุณไม่สนใจหรอกเลิก นะทีนี้มาดู มาดูจะใช้อำนาจสามดุลอย่างไรไอ้ตรงนี้แหละ ต้องพูดถึงอำนาจสามดุลกันทุกบ้านทุกเมืองเลยนะต้องพูดอำนาจสามดุลครับ